สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องกับช่องสาวสาคอนสาวลาว มื้อนี้สาวสาคอนอันสีออกออกมาให้ออกมานาพี่น้องว่าสิจ้ะออกมาให้มานาออกไปหาเลาะเห็ดมื้อนี้หาเลาะเห็ดอีกแล้วพี่น้องเห็ดออกกะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยไปใส่ฝนก็ตกเรื่อยๆ ฝนก็บ่ได้ตกมาสองมื้อแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็แดดร้อนมื้อนี้สาวสาคอนย่างมาก็เพื่อไหลคายย้อยเนาะพี่น้อง แต่ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะที่แบบว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปไปเนาะ หลายมื้อแล้วแบบว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปจังใดก็จะพาเรื่องกันเด้อพี่น้อง นี่สาวสาคอนกันมีโอกาสเอามาให้มานากันถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสาวสาคอนก็มาเลาะป่าเลาะโคกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลาะหาเก็บเห็ดเนาะตอนนี้ก็ เฮาก็อยู่ในโคกในหัวหัวนาเฮาเองเนาะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดโคกสิมาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้องเพราะว่า เห็ดละโงกเห็ดอิหยังเห็ดก่อเห็ดเพียงออกหลายหลายอย่างเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ก็เนาะบ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเลยเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราได้พ้อกับโมเห็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ นี่นี่ เห็ดข่าเนาะพี่น้องนี่ พ่อเห็ดข่าพี่น้องย่างขึ้นมานี่ โอ้เห็ดข่ากำลังแบบ ออกใหม่ๆเนาะพี่น้องนี่ นี่ โอ้เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันแดดแดดเนาะตกแดดบ่ว่าลายเนาะพี่น้องเขากระทือกระตะกร้ามาละ เก็บกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ เก็บเห็ดเลยพี่น้อง ตัดตีนเพิ่นไปน้ำรถเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเมื่อก็ขี้ข้านตัดอีกเนาะนี่ เก็บเห็ดเด้อพี่น้อง มาดอกเก็บเห็ดน้ำสาวสาคอนมานี่ เก็บเห็ดเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็ดกับปีนี้ออกดูพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนก็ตกดีเนาะช่วงนี้เพชรเห็ดก็จักเห็ดอีหยังก็ออกหลายๆอย่างเนาะ บางทีก็เห็ดละโงกบ่ เห็ดเพิงเนาะเห็ดปวกก็ออกดูอยู่ได้พี่น้อง นี่ นี่นะพี่น้อง จะได้หลายดอกเติบได้พี่น้องหมดหนุ่มเดียวนี่ โอเค นี่พี่น้อง ดอกเพิ่นบ่ค่อยหมกบ่ค่อยใหญ่เนาะ นี่นะ เห็ดอันนี้ไผเคยกินแน่พี่น้อง เห็ดข่าหึนๆเนาะกินหนึ่งกิน นี่ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ เลาะไปต่อนำกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องดอกเห็ด เห็ดนี่แหละ สามดอกเนาะ แดดมันส่องเนาะพี่น้องอันแนมอาจสิบ่เห็นค่ะผู้ใดนี่ ดอกนี่ใหญ่แฮงพี่น้อง เห็ดข่าเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเห็ดข่าออกตอนแรกว่าสิอัน สิมาเลาะเบิ่งเห็ดละโงกเนาะพี่น้อง แต่มาในหัวนาเฮาบัดพ้อเห็ดข่านี่พี่น้อง โอ้คักเลย นี่ สะออนเห็ดเนาะพี่น้อง หลายดอกเติบเลยนะพี่น้อง เก็บเห็ดม่วนๆนำกันจ้า พออีกแล้วพี่น้องสองดอกเนาะ สองดอกน้อยๆคือเก่า คือแบบเหี่ยวๆจังใดก็บ่รู้ แต่แบบเพิ่นคือหากะออกเนาะเห็ดนี่ แต่ช่วงนี้คือสิออกบ่หลายแต่ช่วง ก่อนๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาพ้อกับเห็ด ก่อหรือว่าเห็ดยางเนาะพี่น้อง นี่ ดอกเพิ่นก็ เริ่มอยากเปื่อยเนาะ บ่เอาดอกนี่ดอกนี่ ดอกนี่ โอ้ยังงามอยู่เนาะพี่น้อง นี่ดอกนี่ เดี๋ยวสิเก็บ เก็บกองมันสิได้จากดอกเนาะ สิตัดตีนเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ยเปื่อยเนาะ แล้วนี่ก็เปื่อยคือกัน นี่ดอกนี่ โอ้ดอกนี่ยังแข็งอยู่ บดแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสามสี่ดอกตอนแรกว่าสิตัดตีนเพิ่นเนาะบ่ตัดดอก เก็บใส่กระตาเลย เห็ดพี่น้อง โอ้ย อยากอ่อนๆเนาะ เอาดอก อยากเริ่มเปื่อยเลยนี่ดอกนี่ก็ แบบว่าเพิ่นออกลายมือแล้วเนาะ แล้วเราก็บ่ได้มาหาเบิ่งได้พี่น้องเลย ตัวนี้แข็งเนาะ ใส่กระตาเลยพี่น้อง เอามือเด็ดออก อืมดอกนี่ ยังงามอยู่ดอกนี่เนาะ ยังแข็งคักอยู่ นี่ ตอนนี้มาพ้อเห็ดละโงกน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง หลงทางบ่เนาะ มีดอกเดียวพี่น้อง อ่ะหักเอาแต่จังซี่เลย นี่พี่น้อง ตอนนี้มาพ้อก็เห็ดละโงกขาวสองดอกพี่น้อง เออคักอันนี้เนาะพี่น้อง ถ่ายรูปไว้ก่อน อาจจะพาอะไรเก็บไปเลยเนาะพี่น้อง อยากได้หลายๆได้แบบนี้ งามเนาะพี่น้อง ตั้งใจมาหาให้ละโงก หาก็ได้เลย หาก็ได้ช่องดอกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง พอเฮ็ดขายเลย เก็บไปเลยเนาะ จะแม่นฮ้อนตอนนี้ จุ่มนะพวก กับบักลายดอกนะพี่น้อง เก็บเอาเดินไป เพิ่นหาก็ออกเนาะ แต่แบบดอกบ่หมก เก็บเห็ดม่วนๆเลยจ้า เห็นอีกเลยสองดอก เก็บไปอีกเนาะ เป็นเห็ดหนา หนามอง งามๆเนาะ พ่อเห็ด เห็ดไข่น้อยจ้า พ่ออีกแล้วพี่น้อง สองดอก เฮ้ยพี่น้องในกระตากละ ก็จะได้ได้ลายแล้วเนาะ จุ่มๆ อืม ถอยอีกเลย เข้าสวนต่อพี่น้อง นี่ เข้ามาเก็บหมักพริกเนาะพี่น้องนี่ หมักพริกก็สิบ่ดกปานใดดอกเนาะ เพิ่นนี่ สิบ่ได้ดกดอกเพิ่นอยากตายเบิดเลย ใบเพิ่นเหลืองเบิดเลยเนาะพี่น้อง นี่ พริกก็บ่ดกเนาะ ใบก็เหลืองๆแบบว่า ฝนตกลิ้นลายมื้ออะไรพี่น้องนี่ เขาก็สิเลือกเอาแต่หน่วยสุกมันฝนตกลิ้นลายมื้อแล้วก็ กกเพิ่นก็อยากบวมเนาะพี่น้อง เก็บก็เก็บใส่กบเนาะเฮาบ่ได้เข้า มาแต่อันนั้นก็ลวงเก็บเอาเลยนะพี่น้องครับเลย เก็บเอาพริกต่อพี่น้องมากินอยู่เฮือนพุ่นละ มาแต่หาเห็ดเนาะ ข้าวเก็บเอาพริกมากินแลง พริกก็บ่ดกปานใดเนาะ จะแม่นฮ้อนอ้าวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ คือแบบว่าฝน เฮ็ดทำท่าสิตกมาอีกแล้วนี่แหละ จากที่แบบว่าฝนบ่ได้ตกมาสองมื้อนี่แต่เด้เนาะ แต่ก็ย้านบ่เหลืออีกอยู่จักมื้อนี่ ย้านตกออกมาอยู่ ช่วงนี้ข้าวก็สิสุกเบิดแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วฝนก็ตกนำๆลงเรื่อยๆเนาะ ปิดส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ ถ้าเบิ่งตอนปิดแล้วเนาะพี่น้องนี่ เนาะพี่น้องตอนนี้เรากำลังกลับเมื่อบ้านเนาะ หลังจากที่แบบว่าเราเก็บหมักพริกเนาะ นี่เนาะพี่น้องของเรา ได้หยังแหน่พี่น้อง ได้หมักพริกเนาะ แล้วก็สิ สิเป็นเห็ดพร้อมเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังสิย่างเมื่อบ้านเนาะพี่น้องกำลังย่างเมื่อว่าสิจ้ะ ตอนนี้ก็แดดเด้อพี่น้อง โอ้ย เอาใส่กระต่ายก่อนเนาะ เต็งเฮ็ดแตกหมดแล้วแหละ แดดแดดเนาะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่ง บรรยากาศฝนไปตกสองมื้อนี่ แดดแดดหน้าค่ะ ดำเลยเนาะตอกแสงแดด แนมเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องกำลัง เริ่มสุกแล้วแหละ แต่ก็ยังเคี่ยวอยู่อีกโดนเติบเผื่อเนาะสิพอเกี่ยว แบบนี้ก็ ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้อง ตั้งแต่ตอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะจนว่าตอนนี้ห้าโมงเลยนะพี่น้องแดดๆนี่เบิ่งได้ แนมหน้าหาหน้าเขาก็จะบ่เห็นเนาะแดดส่องมาแฮงเลยพี่น้องเนี่ย อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า ฮาตอนนี้ก็แนมเบิ่งข้าวกับตาออนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ออนซ้อนออนซ้อนข้าวเจ้าของเนาะพี่น้อง กำลังโถกงามๆเลยสิ เฮาก็สิย่างเมื่อบ้านพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งของที่เฮาได้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็สิย่างเมื่อพุ เห็นบ่พี่น้อง หลานน้อยกับพี่นางเพิ่นหาบพื้นเมื่อบ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ้าถ้าหลานน้อยกับ พี่นางเพิ่นย่างเมื่อพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังได้เข้ามาฮอดห้วยเนาะพี่น้องเข้ามาฮอดเหล่าเนาะ พี่นางเพิ่นก็หาบพื้นเมื่อดังไฟอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ที่แรกความลำบากของคนเฮาเนาะ หาพื้นเมื่อดังไฟอยู่บ้านบ่ไกลๆนั่นก็ต้องจำเป็นได้หาบเมื่อเนาะพี่น้อง ย่างเมื่อบ้านนำกัน ไป ตอนนี้เฮาก็ได้ย่างมาฮอดห้วยเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแน่ ทางขึ้นเนาะ ดินทรายหลายหลายเวลาไปลามา รถก็ลำบากเนาะขึ้นก็บ่ได้ แม่นรถจักรก็ได้รถไถก็แฮ่งขึ้นบ่ได้ซ้ำเนาะพี่น้อง แบบคานเพิ่นห้ามอีหยังประมาณนี้เนาะ โอ้ หลานน้อยก็ลิ้นน้ำเนาะ ฮอดห้วยเลยพี่น้อง อืม ห้วยเนาะอันนี้ก็เป็นห้วยข้ามเมื่อบ้านพุ่นแหละ หลานน้อยมันกำลังสิเล่นน้ำ
มา มาลูก มาไว้
เดี๋ยวรถสิขวามมาเนาะ รถขึ้นบ่ได้พี่น้อง ดินทรายหลายโพดเนาะ นี่
บ่ให้หมดหันหมดหน้าแล้วก็ทู
ขึ้นก็บ่ได้เนาะยู่ขึ้นแต่ละคน อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิยู่ขึ้นลำบากหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ความห้วยขึ้นมาฮอดพังเบื้องนี้แล้วเนาะพังบ้านแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาก่อนเนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี